มีการวิเคราะห์นะจากผู้ใช้ X นะ Twitter นะที่ชื่อ ดร. Profit เนี่ยเขามีการวิเคราะห์บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเงินเนี่ยไหลเข้ามาในอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยเป็นดอลลาร์เนี่ยประมาณ 16 billion นะครับ 16,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในช่วงประมาณเดือน 10 ถึงเดือน 11 ขนาดนั้นเลยนะมีการเอามาใบ้หวยนะมีข่าววงในนะแต่ว่าผมบอกให้ฟังนะก็ฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะฮะอันนี้ผมแค่อ่านข่าวให้ฟังนะเขาบอกว่าจะมีเงินเข้ามาในตลาดเยอะเลยนะฮะในขณะที่ทางเยอรมันเห็นไหมเยอรมันเนี่ยขายออกไปขายได้แค่ 1.5 billion เท่านั้นนะ 1,500 ล้านเท่านั้นนะในขณะที่ เดี๋ยวจะมีอีก 16,000 ล้านโหคนละเรื่องเลยนะ 16,000 ล้านเข้ามานะฮะคือกำลังจะบอกว่า เดือน 10 เดือน 11 มูลแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันมีข่าวมาบอกว่า creditor พวก former investor trader เนี่ยกำลังจะ set back แล้วก็กำลังจะเข้ามา